สรุปผลการดำเนินงานโครงการ P Y Academic สองพันยี่สิบห้า เปิดโลกวิชาการ เปิดบ้านภัทรญาณวิทยา ขั้นวางแผน ประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ขั้นดำเนินการ จัดทำหนังสือเชิญโรงเรียนประถมศึกษาในอำเภอนครชัยศรีเข้าร่วมกิจกรรม จัดทำเว็บไซต์นำเสนอแผนการเรียน การรับสมัครนักเรียน กิจกรรมการแข่งขัน และวิดีโอกิจกรรมการดำเนินงานของโรงเรียน ดังตัวอย่าง ตัวอย่างเกียรติบัตรสำหรับนักเรียน โรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม การมอบเกียรติบัตรให้กับโรงเรียนที่ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรให้เข้าร่วมกิจกรรม ขั้นตรวจสอบและพัฒนาแนวทางการปรับปรุง ผลการประเมินความพึงพอใจ นักเรียนสามารถแสดงศักยภาพในการแสดงความรู้ความสามารถด้านต่าง ๆ อยู่ในระดับมาก ด้านการเผยแพร่ผลการดำเนินงานของโรงเรียนให้ผู้อื่นได้รับทราบอยู่ในระดับมาก ด้านการประชาสัมพันธ์ให้ทราบข้อมูลต่างๆและตัดสินใจศึกษาต่ออยู่ในระดับมาก ด้านความพร้อมของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอยู่ในระดับมาก ด้านความเหมาะสมของเวลาอยู่ในระดับมาก ด้านกิจกรรมการแข่งขันอยู่ในระดับมาก ด้านความพึงพอใจในกิจกรรมอยู่ในระดับมาก